สวัสดีครับผม Moment Racing นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งาน Land Show นะครับ อีเวนต์นี้เป็นครั้งที่ สอง แล้วด้านหลังเป็นไง พอเอารถซิ่งมาจอดบนสนามกอล์ฟนี่สุดยอดครับวิวสวยตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะ เดี๋ยวแดดก็น่าจะลงแล้วก็บรรยากาศรถซิ่งบนสนามกอล์ฟนะครับ สวยมากมีรถหลายประเภทเลยวันนี้ ปีนี้เหมือนจะรถเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับลานจอดนี่แน่นเลยคันนี้ ซี อาร์ วี Red Boy น่าจะเพิ่งเสร็จนะ ตอนที่เจอกันที่เชียงใหม่เขาบอกเขาซื้อมาอีกคันแล้ว เดี๋ยวนี้เขาไป feel แคมป์วันนี้เราเอาสี่ประตูมาครับ ปีนี้ได้จอดมุมนี้ ปีแล้วเราไปอยู่นู่นหลังเขาตรงนู้น ปีแล้วเป็น เอ็น วี ไปจอดตรงมุมนู้น แล้วก็เช่นเคยกับ บี เอ็ม ของพี่มดพอหมด TikTok มาเหมือนกันเราก็เพิ่งเจอคันนี้ไปที่งาน Street Dog เชียงใหม่ใกล้ๆกับที่เราจอดตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี้ก็คือกลุ่มกระบะสายวัยรุ่นถุงลมมากับกลุ่มพี่ลงด้วยนะครับ ช้างเยียดกาลาที่เราไปถ่ายมา Datsun สองคันนู้นนะครับ เมื่อเช้าเขาก็นัดกันมาพร้อมกันครับ พอมาจอดตรงนี้นี่โอ้โหได้ feel มากแก๊งกระบะตรงนี้ จากพี่ยศ เค ดี Custom Car มี Mazda มี Tiger สี่ประตู นี่ผมเห็นงาน custom ล้ออันนี้อยู่จากร้านที่ผมเคยไปทำร้านมินทาใช่ไหมพี่ร้านพี่เอกใช่ไหมครับแม็กเอ็กเพรสใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือเอากระทะเดิม
กระทะเดิมเลยครับกระทะเดิมติดรถแล้วก็มาผ่าใส่ริมใหม่เป็นริมล้อแม็กสอง
ไปผ่า ตอนนี้มันกว้างอยู่เท่าไหร่พี่ล้อ
หน้าแปดครึ่งครับ หลังเก้าครึ่ง ออฟศูนย์เป็นออฟศูนย์แล้วก็เป็นข้างในก็เป็นเหล็ก
อือฮึ
แล้วก็แยกชิ้นได้สองชิ้นเผื่อบางทีเราเบื่อแล้วก็กัดใหม่ได้
แปดครึ่งหลังเก้าครึ่ง
แต่ว่าที่มันไม่ล้นเพราะว่าข้างหลังอะผมใช้เพลาฮีโร่สั้น
ถ้าเป็นไทเกอร์จะล้น
ล้นเลยครับ ล้นมาแบบล้นมาเยอะเลยครับ
ผมแอบอยากได้รุ่นนี้อยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เอามาทำเตี้ยอย่างนี้ด้วยผมว่ามันน่าใช้ดีอะตัวสี่ประตูเนี้ยมันดูร่วมสมัยดีเนี่ยคันนี้ตอนแรกเป็น
ใช่มันล้น
บี บี เอส ใช่ไหม
ใช่ครับ บี บี เอส
แล้วลิ้นเหรอพี่ลิ้น
เล่นที่ทำเองครับ
สร้างเองเลย
ใช่ครับ มันไม่มีของแต่งไงครับตัวนี้ เราอยากได้เราก็เห็นว่าเขาใส่กันเราก็อยากได้แล้วก็ขึ้นเลยขึ้นสด
อืม สวยเลย เดี๋ยวนี้คนทำแบบนี้เยอะนะ แบบล้อเดิมมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
เหมือนกำลังกระแสเมืองนอกก็ทำเยอะนะ
เมืองนอกใช่เสพเยอะ
อืม <laughs> เสพเยอะ
เสพเยอะกันมาอย่างนี้เลยเสพเยอะ
เสพเยอะ เห็นขิ้นๆอย่างนี้ คันนี้กระบะยกได้หมุนได้ใช่ไหม
หมุนไม่ได้แต่ยกได้
อ๋อยกได้เฉย เพราะว่าเห็นเวลาไปงานพี่เขาจะโชว์กระบะยกขึ้นอย่างนี้ด้วย
ดูไหมดูไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้จัด
ได้ไหมไหนๆเขาอยู่ที่รถพอดี อันนี้มันเป็นเครื่องอะไรพี่ถ้าเป็นตัวเนี้ย
สอง L เลยครับสอง
สอง แอล อ๋อ
เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ตกใจ
อันนี้คือเป็นยกแบบ manual อย่างนี้
manual เลยครับ ก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราเราดีไซน์โช้คตัวเนี้ยกับกับกระบะมันพอดีกัน งานสร้างก็เป็นของพี่ยศเคดีคัสตอม ชุดนี้ก็ถักขึ้นมาใหม่หมด
โอ้
ใช่ครับ ทุกอย่างสร้างหมดเลยครับ
เหลือแต่แชสซีเลยแล้วก็ทุกอย่างสร้างใหม่หมด
ถูกต้องใช่ และแกสร้างยันเนี่ยกล่องโหลดแกก็ทำเอง <laughs> สุดครับใช่
โอ้โห สุดจริง ก็ตาม step ที่กระบะเตี้ยเขาทำกันถุงลมก็อยู่นี่
ใช่ครับชุดถุงลมจะอยู่ตรงนี้หมดเลย
โอ้เอาเรื่องว่ะแล้วมันต้องทำยังไงแค่ติดสันแล้วก็ติดโช้คอย่างเงี้ยเหรอ
แค่นี้ ใช่มีบานพับตัวหนึ่งติดโช้คแต่ว่าหัวใจคือโช้คตัวเนี้ยมันต้อง set set ดีๆ ไม่งั้นมันจะรับน้ำหนักไม่ได้
อืม
แล้วก็เราจะออกแรงเยอะมาก
เวลาจะยกใช่ไหมอ๋อ
ถูกแต่อันนี้มันเบามากนะ
คือยกขึ้นยกลงอย่างนี้ได้เลย ตอนแรกผมแอบคิดว่าแบบเฮ้ยเป็นแบบ mechanic อะไรอย่างนี้
อ๋อไม่ไม่ไม่ยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้น
เฮ้ยแต่แบบนี้ก็ manual ดีนะคือ
ใช่ใช่ครับ
คือไม่ต้องไปยุ่งกับระบบเยอะไม่ต้องยุ่งกับสายไฟยุ่งกับอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยเพิ่งเห็นตอนแรกผมคิดว่าตามงานอื่นที่พี่ยกขึ้นคือเป็นแบบ
อ๋อออกกำลังกายเป็นกล้าม
<laughs> ผมแอบอยากได้รุ่นนี้อยู่นะไทเกอร์เนี่ยสี่ประตูตัวเตี้ยใช่ไหมอันนี้
เดิมทุกชิ้นเลย
โอ้ยอย่า
เทปแคสเซ็ต พรมเดิมแล้วก็ลูกไม้เดิมหมดเลยครับคันนี้เดิมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยรถป้ายแดง
อันนี้มันประมาณปีไหนตัวตัวรถมัน
เก้าแปดครับ เครื่องยนต์ เดิมๆโรงงานยังไงก็อย่างนั้นเลย อันนี้มันเป็น สอง แอล
อันนี้เป็น สอง แอล อยู่
เดิมๆทุกชิ้น
แอบเสพไว้ก่อนแอบเสพไว้ก่อน
<laughs> save save ไว้
<laughs> จริง
save ไว้
จริงแล้วมันมีไฟเบ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตัวรุ่นไฟเบ้าอะไรพวกนั้นเห็นที่เขาเล่นกัน
ใช่ครับเนี่ยผมเปลี่ยนมาแล้ว นี่ก็เป็นของออสซี่
อ๋อที่เขาเล่นกันตัวออสซี่ตัวออสซี่
ไฟตาลึก ใช่ครับกระจังออสซี่ไฟออสซี่ ของเดิมอ่ะมันจะเป็นไฟ
ไฟเต็ม
ไฟเต็มใช่
แอบเก็บข้อมูลไว้ก่อน
เสพเยอะ
<laughs> จริงผมว่ามันร่วมสมัยดีอันเนี้ยเพราะว่าถ้าถ่ายอย่างนี้ก็เป็นวีโก้แล้ว
ๆใช่ใช่ครับ อ่าใช่ครับถ้าถ้าหลุดอันเนี้ยจะเป็นเป็น
อือ
body ดี โฟร์ ดี อันเนี้ยมันเป็นตัวที่ข้ามผ่านระหว่าง Mighty มาเป็น Tiger
ระหว่างเปลี่ยนไมตี้มานี่เลย
ใช่ แต่เครื่องยนต์ก็ยังใช้ร่วมกับที่
พอเป็นไทเกอร์ปุ๊บก็จะมีหลาย gen หน่อยสามสี่ gen
หลาย gen ใช่สามสี่ gen
แล้วค่อยข้ามไปวีโก้
ใช่ตัวนี้มันจะแตกต่างกับ ดี โฟร์ ดี แต่ฝากระโปรงฝากระโปรงจะไม่เหมือนกัน ขอบแก้มอะไรเงี้ยจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ ล้อชุดนี้ก็ดูสวยเลยนะครับถูกใจไหมถูกใจไหม
ใช่ ที่สุดแล้ว
ถูกใจที่สุดนะเพราะไม่งั้นเราก็หาล้อไปเรื่อยใช่ป่ะ
ใช่ตายตาหลับ
มา <laughs> ตายตาหลับ
<laughs> คันอยู่นานโอ้โห
<laughs> เพราะคันนี้เป็นถุงลมมานานแล้ว
ใช่ครับ
นานแล้วแต่ว่าเพิ่งล้อนี่เพิ่งทำ
ใช่ล้อนี่ทำได้ประมาณสี่เดือน รถก็ใช้เวลาทำมาปีหนึ่ง
นี่ครับมากับชาวแก๊งวันนี้เพียบเลยนี่เราอยู่ในลายล้อมกระบะแก๊งพี่ยศหมดเลย
ใช่ครับ mini trucking
แก๊งพี่ยศหมดเลย
mini trucking
ไว้อาจจะขอนัดรวมแก๊งมาถ่ายเล่นกัน
ได้ครับยินดีครับ
ยินดีแหละ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับทำไมรอบนี้มีพ็อปอ่ะ
ยืมน้องมา
รอบนี้มีพ็อปอ่ะ
มีพ็อปด้วย
วันนั้นไปที่อู่ไม่เจอเสานี่นะ ที่ไปที่อู่ไม่เจอเสานี้นะ
อันนี้ยืมน้องมา
วันนี้ก็รถบางน้อง Mazda อยู่แถวบ้านเรานะครับกลุ่มนี้ดีมากไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเรานัดพวกพี่ๆเขาไปถ่ายเป็นคลิปรวมชาวแก๊งกระบะนี้กัน นี่แค่โซนที่เราจอดอยู่ข้างหลังนะฮะนี่ก็ไม่ไหวรถจะเยอะแล้วดูครับเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อต้องบอกว่างานนี้อาจจะไม่ได้มาเสพรถเยอะมาเสพบรรยากาศจริงๆนานๆจะได้เอารถมาจอดกันในลานสนามกอล์ฟแบบนี้นะครับคันนี้เล็กน่ารักดีจังเลยนะครับเป็น Toyota เรียนตามตรงว่าไม่ทราบเหมือนกันว่ารุ่นอะไรนะครับเห็นว่ามีลายเซ็นว่าเป็น Toyota เจ็ดร้อยแล้วก็มีเป็นโมเดลอยู่บนหลังคานี้ด้วยแต่ด้วยทรงเล็กๆน่ารักยางขอบขาวโหลดเตี้ยๆเพิ่งเคยเห็นครับรุ่นนี้เป็นรถทะเบียนโคราชด้วยน่าจะเป็นรถของที่นี่หรือเปล่ามีสติกเกอร์เรโทรเขาใหญ่น่ารักดีครับรถแบบนี้บางทีมางานแบบนี้ก็ได้เจอรถแปลกๆอะไรแบบนี้ก็เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้อยากมางานรถงาน meeting อย่างนี้นะครับคราวที่แล้วเรามาอยู่ตรงเวิร์กนี้ที่เอา เอ็น วี มามาจอดตรงนี้แต่รอบนี้เราย้ายไปอยู่บนเขานู้นครับตรงนี้ก็เป็นกลุ่ม Honda ครับมีทั้ง Honda แปดสิบ เก้าสิบ มาจอดรวมอยู่ตรงนี้ครับแต่ละคันสวยๆตามสไตล์ Honda ทั้งนั้นเลยคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมเห็นแล้วรู้สึกชอบมากครับตั้งแต่ครั้งแรกนะครับที่เห็นเป็นรถของรุ่นใหญ่ในวงการนะครับนาออสโรตารี่ก็คือ Prelude คันนี้นะครับขับซ้ายเครื่อง K นะครับครั้งแรกที่เห็นนี่คือตอนงาน ไอ แอม นะครับแล้วก็ Honda Face นาออสก็ไปนะครับรอบนี้นาออสก็เอาคันนี้มาด้วยก็ถือว่าเป็นอีกคันที่สวยเนียนคันหนึ่งเลยนะออสนี่แกสายรถซิ่งรถแต่งอยู่แล้วแต่งสวยทุกคันคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ชอบมากแล้วก็ไม่ค่อยเคยเห็นที่เป็น Prelude ขับซ้ายรุ่นนี้นะครับตัวนี้ทั้งเครื่องทั้งสีทั้งอะไรเนียนทุกจุดจริงๆครับคันนี้คันนี้มันคือสามห่วงตัวแวนดูจากด้านหน้าแล้วน่าจะใช่นะผมเคยเห็นแต่สภาพเดิมๆตรงนั้นที่ไปงาน Toyota อันนี้เหมือนเขามี part ชุดแต่งมาด้วยนะข้างหลังเขียนว่า บี แซด Touring คันนี้นี่แบบมีชุด part เต็มหมดเลยมี rack มีลิ้นหน้าฝากระโปรงกระจังหน้าสวยครับน่าจะเป็นตัวหายากของสามห่วงน่าใช้นะอันเนี้ยปกติเราเห็นแต่เป็นสามห่วงเป็นเก๋งใช่ไหมอันนี้เป็นแวนบ้านเราก็ไม่ค่อยเจอคันนี้นี่สภาพแบบแต่งเต็มมีล้อ ที อาร์ ดี ปั๊ม ที อาร์ ดี ชุดเบรกชุดล้อนี่จัดเต็มหมด และวันนี้ผมก็มากับคันนี้นะครับไอ้น้องคนเดิมที่ไปกับเราบ่อยๆครับเวลาออกอีเวนต์ในชายจาก เอ ซี กาลาดช่วงนี้บ้า Bimmer ครับเอา อี ซี หก มาล่าสุดที่ไปเชียงใหม่เห็นรถพี่มดเขามีโชว์ไฟปุ้งปั้งไอ้นี่แอบไปจูนนะมั่งกลับมาวันอาทิตย์วันจันทร์ไปจูนเลยแต่ว่ายังไม่ได้โชว์ยังไม่ได้โชว์ว้าวุ่นครับพอไปเจอรถพี่มดแล้วเห็นเขาปุ้งปั้งโชว์ไฟไอ้นี่เขาอยากได้บ้างไปจัดมาแล้วไปจูนมาแล้ว หลังจากที่เราเดินดูบริเวณโซนด้านหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านหน้าบ้างตรงที่เป็นบริเวณที่จัดกิจกรรมมีเวทีมีบูธต่างๆนะครับ ยังมีรถสวยๆให้ดูอีกเช่นเคยนะครับผม อย่างคันนี้ครับที่เราเดินมาเจอนะครับ โอ้โหแบบถูกจริตมาก ส่วนมากจะเห็นแต่ในคลิปตามงานที่ญี่ปุ่นนะครับ เป็นแบบทรงรถยากุซ่ามาเฟียอะไรอย่างนั้น แต่นั้นจะเป็นสีดำแต่อันนี้มาในลุคสีขาวนะครับสำหรับ Lexus แอล เอส สี่ร้อย คันนี้นะครับ เรียกได้ว่าแบบ feel จิ๊กโก๋ญี่ปุ่น สีขาวเนียนๆ โหลดเตี้ยๆกองๆแบบนี้นะครับ สวยมากกับ Lexus คันนี้นะครับ ดูสีขาวไปแล้วมาดูสีดำกันบ้างนะครับ คันนี้ก็ไม่ใช่ของใครที่ไหนครับ BMW อี สามสิบหก คันนี้ของเก่งเบ้นแดงนั่นเองนะครับ หนึ่งในทีมผู้จัดสไตล์เก่งก็ wide body มาเลยนะครับผม โป่งอลังการกับ part ที่เป็นสไตล์เก่งเขาเลยครับกับรถ wide body แบบนี้เหมือนเคยเห็นคันนี้ตอนแรกเขาทำคลิปเล่นๆกันนะครับ ว่าทำสีดำด้านโดยใช้สีสเปรย์พ่นเล่นกัน แต่ตอนนั้นน่าจะทำกันเล่นๆ อันนี้น่าจะเป็นสีที่แบบพ่นมาแบบพ่นกาพ่นอะไรมาแล้วนะครับ part อลังการจริงเป็นสไตล์เก่งเขาจริงๆ รอบนี้มากับสีดำด้านดุมาก และเดินมาเจอคันนี้นะครับ เด่นสะดุดตากันเลยทีเดียวกับเครื่องอลังการ วี แปด ที่ทะลุฝากระโปรงมาขนาดนี้ ใครเห็นก็ต้องนึกถึงดอมทอเรโตใช่ไหมฮะ จากหนังเรื่อง The Fast ถึงแม้คันนี้จะไม่ใช่รถอเมริกันนะครับ ไม่ใช่ดอทไม่ใช่อะไร แต่ว่าทำออกมาได้อลังการเลยทีเดียวนะครับ คันนี้เราเคยเจอแล้วตอนที่งาน Car and Coffee ที่โคราชนะครับ เป็นรถจากจังหวัดโคราชก็ไม่ไกลไม่ไกลเจ้าถิ่นแถวนี้นะครับผม คันนี้ทำออกมาได้ดุดันเลยทีเดียวเป็น Toyota Crown กับโฮนะครับทำออกมาได้แบบ feel รถอเมริกันจัดเลยนะครับ และสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาก็จะเดินมามองว่า เอ๊ะ มันคือรถอะไรนะ คันนี้สีดำๆมาจอดอยู่ จะเป็นรุ่นไหน เป็นกระบะข้างหน้าเหมือนเก๋ง เอ๊ะ ยังไงคันนี้เหมือนจะ เอ็น วี หรือเปล่า หรือเป็นกระบะ Accord ท้ายก้อนหรือเปล่า คันนี้ก็จากสำนักบ้าน Accord สระบุรีนั่นเองครับ คันนี้ก็ก่อนที่จะทายว่ารถอะไรอย่าลืมไปดูตรงกระจกบานหลังเขาก่อนนะเนี่ยเขาติดสติ๊กเกอร์ไว้ว่า อ่ะแบบเนี้ยอ่านดูกันเอาเองแล้วกัน คันนี้ไม่ใช่ เอ็น วี แน่นอน confirm จริงๆ คันนี้เป็น Accord ท้ายก้อนนะครับ แต่ว่าพี่เขาทำการ custom ซะแบบโอ้โหมันมากคันนี้ เอาซะคนเดินผ่านไปผ่านมางงเลย แต่ว่าโปรเจกต์ที่เขาเอา เอ็น วี มาทำก็มีเหมือนกันมันมากสำนักนี้ จากเจ้าถิ่นบ้าน Accord สระบุรีนะครับสำนักนี้รถแต่ละคันมันๆทั้งนั้น และคันสุดท้ายนี้นะครับต้องบอกเลยว่าดังที่สุดในงานนี้แล้ว ชั่วโมงนี้นี่ต้องยกให้เขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนนี่โอ้โห คนมองกันทั้งงานครับ คันนี้สำหรับ Toyota เค อี เจ็ดสิบ คันนี้นะครับ ของเล็กเก้อ่างทองนะครับ มาแบบสไตล์ซิ่งจัดเลยนะครับ มากับสีบรอนซ์ที่บอกว่าดังที่สุดในงานนี่เสียงเครื่องยนต์นะฮะคันนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์เดิมหรือเครื่องยนต์ Toyota นะครับ คันนี้มาในเครื่องยนต์โรตารี่เลยนะฮะซาโรตารี่นี่ต่อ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 เข้ามาอย่างดังเลยครับ เข้างานมานี่คนมองกันแบบตลอดทางเลยทีเดียวแล้ว ระหว่างออกจากงานก็ลั่นเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยว่าดังขนาดไหน เราก็เดินครบไปแล้วครับรอบหนึ่งตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่รถแล้วนะฮะให้ดูกันคร่าวๆกับบรรยากาศงานวันนี้ครั้งที่สองของ Land Show งานโชว์รถบนสนามกอล์ฟผู้คนส่วนใหญ่จะมาถึงเอาเก้าอี้แคมป์มาตั้งหาจุดบรรยากาศดีๆนั่งฟังดนตรีรถเป็นส่วนหนึ่งนานๆทีเราจะมีโอกาสได้เอารถมาจอดบนสนามกอล์ฟนะครับอาจจะดูเขาเรียกว่าอะไรแน่นกว่าปีที่แล้วนะครับผมเพราะว่ามีคนอยากมาเยอะจากปีที่แล้วก็คนลงทะเบียนคัดเลือกรถกันเยอะเลยทีเดียวก็ตอนนี้ขออนุญาตแล้วได้เวลาแล้วแดดร่มลมตกฟ้าตกแล้วรถไว้ว่ากันวันนี้ขออนุญาตตั้งวงแล้วฮะไปแล้วฮะมันตั้งวงรอแล้วฮะดูฮะ